คู่รักอยู่แล้วเป็นคู่รักใครอีกอะรอบเนี้ยโอ้พี่ไม้อยากฆ่าแจงไม่รู้ เฮ้ย
พี่แป้ง
อ้าวคุณรันครับ คุณรัน
เรื่อง
คุณตัวเขียว ผมเห็นแป้งอยู่กับคุณนะ
ผมแยก
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่รันแน่นอน
ผมเห็นเขาฆ่าต่อหน้าต่อตา
เมื่อกี้
เขาอะเอามีดเข้ามา
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ป๊อปไม่ใช่ครับ
ผมเห็นเลย
ไม่ใช่พี่ป๊อป
ข้าง
พี่ป๊อปโกหกค่ะ พี่รันไม่ได้เป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ป้า
พี่ไม้ไม่ได้เป็น พี่รันไม่ได้เป็น
เมื่อกี้ทำไมคนถึงโหวตพี่ไม้
เพราะอะไรรู้ป่ะพี่ป๊อปอะพี่ป๊อปอะโหวตพี่รันใช่ปะแต่แจงกับพี่รันเป็นคู่รักกัน พี่รันตายแจงก็ตายด้วยแล้วตอนแรก
ก็เลยไม่อยากให้โหวต
อะไรกันมันเป็น role คู่รักเข้าใจปะพี่แป้งอย่าฆ่าคู่รักแจงนะ
เป็นไรอ่ะ ฉันเป็นคู่รักกับใคร ว่าไงคู่รักของฉัน
ทำไมเป็นพูด
เราเป็นคู่รักกันอะ
เป็นอะไรกันน่ะดิ
หนักเลยเหรอ
อะไรวะเนี่ยพี่กิตรู้ป่ะว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น แจงบอกไอ้ปางว่าหนูใช้ไหนนะปางแล้วแจงก็ฆ่าไอ้ปาง แล้วพี่ไม้เดินมาเจอศพปาง แล้วพี่รันเขาอยู่ใกล้ๆ พี่ไม้ยิงพี่รันตาย แต่พี่รันกับแจงเป็นคู่รักกัน ก็เลยตายหมดเลย